พระอยุธยากับ พระของประเทศมอญกันนะเออ
ครับ
ต่างพม่าเนี่ย ลังกาแต่เดิมเนี่ยพระเราไม่ได้โกนคิ้วกันจีนก็ไม่ได้โกนคิ้วกันแต่เมืองไทยเราสยามตั้งแต่อยุธยาโกนคิ้ว
ครับ ครับ
นี่ลาวก็ดีเขมรก็ดี เป็นประเทศ ราช ของอยุธยา
ครับ
ของกรุงเทพเก่าก็เลยก็ปล่อยโกนคิ้วไปด้วย
ครับ ครับ
อะไรเนี่ยเป็นเรื่องของบ้านเมืองก็ถือว่าไม่เป็นไรนะถึงแม้พระเจ้าไม่ได้ตรัสเอาไว้ในที่ตรงนี้นะ
ขอขออธิบายแก้ได้ไหมครับ
เออเออนี่นี่วนตรงนี้หน่อยครับ
ครับ เอาเรื่องของอโกนคิ้วก่อนก็ได้ เรื่องโกนคิ้วเนี่ยครับ นะครับ เราก็ไปเช็คดูนะครับ เวลาผู้เจ้าตรัสเนี่ยผู้เจ้าบอกพระองค์เนี่ย สอนให้ปลงผมและหนวด นะครับ และผู้เจ้าจะเป็นคนที่สอนอย่างไรจะทำอย่างนั้นและทำอย่างไรจะสอนอย่างนั้นเป็นคนเดียวในโลกที่พูดกับการกระทำไม่ขัดกัน ถามว่าการเพิ่มเติมนั้นไม่เสียหายอะไร ก็ อันนี้วัดไม่ได้ครับ เพราะว่า เราไม่ใช่สัพพัญญู และคำของเราไม่อากาลิโก และจริงๆผู้เจ้าก็ห้ามบอก เรื่องของการบัญญัติเพิ่มและเพิกถอน ที่ผู้เจ้าบอกภิกขุทั้งหลายภิกขุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติภิกขุทั้งหลายจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้วจักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใดความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น เราจึงคิดว่าการตรงกับพุทธเจ้าเนี่ยดีที่สุด เพราะว่าการที่เราไปเพิ่มหรือเราไปเพิกถอนอะไรเนี่ยโอเคมันอาจจะดีในระยะชั่วครั้งชั่วคราวแต่มันจะเป็นผลเสียในระยะยาวก็ได้ นะครับ และส่วนที่พุทธเจ้าเนี่ยให้ เพิกถอนสิกขาบทเล็กน้อยได้ถ้าต้องการเนี่ยนะในตัวสุดท้ายเนี่ย ก็คือจริงๆแล้วพุทธเจ้าให้แตะ หนึ่งในแปดนัยยะเท่านั้นเอง เพราะสิ่งที่พุทธเจ้าตรัสเนี่ยคือธรรมะกับวินัย ธรรมะเนี่ย ห้ามเพิ่มห้ามเพิกถอนนะครับสองนัยยะและ ส่วนวินัยเนี่ยมีสามกลุ่มในกลุ่มแรกเนี่ยห้ามเพิ่มห้ามถอนก็สี่แล้วนะครับ ปาฏิโมกข์ห้ามเพิ่มห้ามถอน กรณีของอาจารโคจรสัมปนานะครับ ก็ไม่ได้ห้ามไม่ได้อนุญาตให้เพิ่มแต่ให้เพิกถอนได้เท่ากับว่าผู้เจ้าได้ให้แตะหนึ่งนัยยะจากแปดนัยยะ นะครับนั้นเราก็ต้องเก็บรายละเอียดตรงนี้ให้หมดนะครับ นั้นในภิกขุทั่วโลกเนี่ย ก็เท่าที่ดูมาเนี่ยไม่ค่อยมี ไม่มีใครเขาโกนคิ้วกันเลยแต่มีเราโกน นะครับทีนี้เราก็มาวิเคราะห์อีกว่าทำไมผู้เจ้าให้ทำแค่ปลงผมและหนวด เพราะว่าผมกับหนวดเนี่ยมันยาวเรื่อยๆแต่คิ้วเนี่ยเราอยู่กันมาสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบปีคิ้วก็ไม่สร้างปัญหามันก็ไม่ยาวงอกมามากมายเท่าไหร่นะครับ นั้นจึงไม่มีเรื่องบัญญัติตรงนี้ และในบาลีก็จะบอกชัดว่าปลงผมและหนวดเท่านั้นนะครับ แล้วก็ สมณพราหมณ์เหล่าอื่นทั้งหมดรวมถึงผู้เจ้าองค์ก่อนๆเก้าสิบเอ็ดกัปที่แล้วก็จะสอนอย่างนี้เป๊ะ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 หมดเลยซึ่งตรงเนี้ยผู้เจ้าจะตรัสว่ามันเป็นกัลยาณวัตร วัตละอันงดงามที่ผู้เจ้าบัญญัติไว้ซึ่งพระองค์บอกว่าอย่าให้มันสูญหายนะ อย่าให้มันเสื่อมไปนะครับอันนี้เราก็เลยเคารพตามนี้ ส่วนการที่ เอ่อเราบอกว่าถอดรองเท้าก็ได้ก็จริงๆแล้วใครถอดก็ท่านก็ไม่ได้ห้ามครับ เพียงแต่ว่า จะบังคับว่าต้องถอดเนี่ยไม่ควรเพราะว่าบางทีอย่าง ในตลาดคนในเมือง คนจะมาใส่บาตรตลาดก็เปียกแฉะเฉอะแฉะคนใส่รองเท้าก็ไม่อยากถุงเท้าไม่อยากเปื้อนเพราะต้องใส่รองเท้าไปทำงานอีกก็จะบ่นกันว่าทำไมจะต้องถอดด้วยอย่างนั้นอย่างนี้เราเหมือนเราไปสร้างเงื่อนไขกับผู้ให้ซึ่งผู้เจ้าเนี่ยจะไม่ไม่สร้างเงื่อนไขกับผู้ให้เลย นั้นเราไปขอเขาเนี่ย เวลาเราดูในเสขียวัตรทั้งหมดเนี่ยครับ ข้อวัดในการบิณฑบาต วัตละทั้งหมดเนี่ยจะยิงกลับมาจะโยนกลับมาที่ตัวภิกขุหมดเลย จะไม่เคยบอกฝั่งผู้ให้นะครับดังนั้นผู้ให้ผู้เจ้าจะไม่เคยบังคับ งั้นถ้าเรา มองในแง่การสูงกว่าต่ำกว่าอย่างนี้ผู้เจ้าบอกว่า ถ้าคนใส่บาตรอยู่ที่สูงกว่าเราก็รับบิณฑบาตไม่ได้สิครับใช่ไหมครับอย่างเช่นว่าพระพายเรือมาเราอยู่สูงกว่าละ เอ๊ะเกิดพระเคร่งครัดขึ้นมาอุ๊ยโยมอยู่สูงกว่าอาตมารับไม่ได้นะอย่างนี้มันก็จะเป็นปัญหามากมายเลยครับอย่างเนี้ย เพราะนั้นจะมีหลายอย่างอย่างเช่นบางทีเขาก็ไปเพิ่มว่า ห้ามบิณฑบาตเกินแปดโมงเช้า อย่างนี้นะครับกฎเกณฑ์อะไรต่างๆที่สร้างขึ้นมาใหม่แต่เวลาเราไปบิณฑบาตกับกะเหรี่ยงชาวเขาเนี่ยพวกนี้ตื่นกันเก้าโมงสิบโมงเพราะมันหนาวมากอยู่บนยอดดอย นะครับเราไปบิณฑบาตแปดโมงยังไม่มี ชาวบ้านมาหุงหาอาหารเลยเนี่ยครับความไม่อากาลิโกความที่เราไปงอกอะไรเพิ่มครับ
ครับครับวันนี้เข้าใจครับแต่ว่ามันมีบางท่านอาจจะเข้ากันผู้เจ้าไม่ได้ ตรัสไว้ตรงนั้นมันน่าทำท่าทั้งๆว่ามันเป็นธรรมเนียมที่ดีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เออถ้าปฏิบัติได้ก็ปฏิบัติถ้าไม่เป็นอุปสรรคนะ
ครับ ครับ
เออมันก็น่าจะดี
ครับ ครับ
บาง นี่คืออันนี้ผมบางทีเชิญนะบางทีเขาก็อ้างอ้างก็เลยเอ๊ะก็เป็นธรรมเนียมที่ดีนี่นะมันเกินนี้มันอนุวัตหรือมันยืดหยุ่นได้ไงใช่ไหม
ครับ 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 ใช่ครับ
แม้แต่ว่าแถวพม่าอย่างนี้เวลาเขาเข้าไปในวัดอย่างนี้นะเขาก็ต้องถอดรองเท้าอย่างนี้เออ
ครับ ครับ
พอถอดได้ก็ถอดนะใช่ไหม
ครับ
แล้วเข้าไปสถานที่สำคัญอุโบสถก็ดีลานเจดีย์ก็ดีไหมอย่างเงี้ยเออเป็นการเคารพนี่เมืองไทยเราเนี่ยตรงนั้นเราไม่มีใช่ไหมเราก็ใส่อะไรอย่างเงี้ยแต่ในพม่าเขาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ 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 ครับ
แม้แต่เข้าอุโบสถอย่างเนี้ยเขาก็เข้มงวดใช่ไหมแต่
ครับ ครับ
กองเราเนี่ยไม่ค่อยเข้มงวดจะใส่ไปเขาก็ได้
ครับ
งั้นก็แล้วแต่ตรงนี้คือมันไม่ได้ตายตัวแต่ถ้าว่าดูแล้วเป็นธรรมเนียมที่ดีนะมันไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไร
ครับ ครับ
เราก็ควรที่จะเออได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
อันนี้บางทีก็อ่ะพระเจ้าไม่ได้ตรัสเอาไว้ไม่ได้ห้ามเอาไว้
ครับ
ก็เลยเออมันก็กันมันสุดๆโต่งไปเหมือนกันนะอันนี้เราน่าจะเออมันอย่างจีวรก็เช่นเดียวกันนะแต่นี่ก็ไอ้เรื่องจีวรเนี่ยไอ้นี่ผมไอ้นี่ผมก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยอยู่แล้วนะที่ไปบังคับว่าสีนั่นสีนี่พระพุทธเจ้าไว้หลากหลายแต่มีข้อกฎเกณฑ์ไว้ชัดเจนว่า
ก็เลย ครับ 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 ครับ
ห้ามใช้ห่มสีอันใดใช่ไหม
ใช่ครับ
สีดำสีแดงสีบานเย็นสีเขียวสีเหลืองสีเหลืองก็ห้ามนะ
เขียวล้วนเหลืองล้วนครับ ครับ
ที่พระบางสีเหลืองเนี่ยห้ามเลย
ครับ
เออนี่ไอ้สีที่พระเจ้าที่ที่ไม่ได้ห้ามก็คือหมายถึงว่าห่มได้แต่นี้พระเมืองไทยเราหรือบางจังหวัดเราไปตั้งกฎก็ต้องสีนั่นสีนี้อันนี้ผมก็ไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่เออเนี่ยอยากจะพูดจุดนี้เหมือนกันเรื่องเกี่ยวเรื่องห่มจีวร
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะ
ครับ
เนี่ยผมก็อยากจะพูดเหมือนกันแหละ
ครับ
แต่อยากจะกวากรายจารย์ไว้ด้วย
ครับ
เออคือเราอย่าไปสร้างกรอบใช่ไหมทั้งทั้งพระเจ้าตรงนั้นอนุญาตเอาไว้ใช่ไหมเราไม่ได้ไปว่าต้องสีนั่นต้องสีนี้อย่างนี้นะฮะหรือจะเป็นธรรมเนียมของวัดก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่าอย่าให้เป็นอันเดียวทั้งประเทศใช่ไหมเพราะว่าบางทีเนี่ยสิ่งแวดล้อมแตกต่างกันมันอย่างในป่า
ครับ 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 ครับ
ดูอ่ะสีแก่นขนุนมันก็เหมาะอยู่แล้วนะมันกลมกลืนอย่างนี้นี่ก็เลยเรื่องประเด็นเนี่ยถ้ามันยังตกอีกเยอะแต่ก็เอออยากก็ฝากไว้กับพระอาจารย์เหมือนกันนะพูดเรื่องประเด็นจีวร
จีวร หมาย หมายหมายถึงท่านอาจารย์ต้องการให้เป็นแบบไหนนะครับ
เออเออ คือคือค่อยอย่างที่ว่าคือให้มีความมีความหลากหลายคือถ้าว่าผิดพระวินัยที่พระเจ้าห้ามไว้ก็โอเคแต่ถ้าไม่ได้ปิดพระวินัยเอาไว้ที่พระเจ้าไม่ได้ก็น่าจะห่มกันได้ก็เนี่ยจะหลากหลาย
ครับ ครับ ครับ
ตรงเนี้ย
คือจีวรของผมสอนตามผู้เจ้าอย่างนี้ว่า
อืม อืม อ่าใช่
เอ่อ ผู้เจ้าเนี่ยไม่ได้บอกสีที่ถูกต้อง
อ่า
แต่บอกสีที่ผิดเอาไว้
ใช่ อ่าใช่ครับ
แต่บอกกรรมวิธีในการทำที่ถูกต้อง
อ่า
คือการย้อมน้ำฝาด
ใช่ยอมนำฝาดครับ
นะครับ อันหนึ่งกับการที่ เอ่อ ทำให้เสียสีด้วยของเขียวครามของตมของดำคล้ำ ซึ่ง ซึ่งอยู่ในปาฏิโมกข์อยู่แล้วว่า
อ่าครับครับ
อันหนึ่งภิกขุได้จีวรมาใหม่
อืม
พึงถือเอาวัตถุสำหรับทำให้เสียสีสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่ถูกต้องครับ
คือของเขียวครามก็ได้ของตมก็ได้ของดำคล้ำก็ได้
อ่า
ถ้าภิกขุไม่ถือเอาวัตถุสำหรับทำให้เสียสีสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง ใช้จีวรใหม่เป็นปาจิตตี
อืม
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น บัญญัติในปาฏิโมกข์ซึ่งภิกขุต้องมีศีลมั่นคงและยั่งยืนในศีลกลุ่มนี้
อืมครับ อ่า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 
นะครับ นั้นเราก็เลยเลยยกเรื่องนี้ขึ้นมาว่า
อืม
กรรมวิธีนะ
อืม
ในการได้จีวรมาใหม่เนี่ยจะต้องทำให้เสียสีด้วยของเขียวครามของตมของดำคล้ำ
อืม ครับ
หรือที่พระเจ้าบอกว่าให้ย้อมด้วยน้ำฝาดคือน้ำที่ได้จากเปลือกไม้แก่นไม้ลูกไม้ใบไม้ซึ่งสีมันจะออกมาหลากหลายครับ
อืมใช่ อืมใช่ใช่ไม่ได้นะ
แต่ความหลากหลายนั้นเนี่ยมันจะเป็นสีที่กลืนกลืนกันนะครับออกมาโทนเดียวกัน อย่างผมกับเอ่อเอาโสมาก็จะสีจีวรไม่เท่ากัน แต่ก็ย้อมด้วยเปลือกมังคุดกับแก่นขนุนเหมือนกัน
อ่า
แต่ก็ไม่ไม่เท่ากันเป๊ะ แต่สีมันจะออกมาด้านๆเหมือนกัน และนี่เป็นผมมองว่าเป็นความเป็นอยู่ที่มักน้อยสันโดษ
อ่า
เพราะว่าภิกขุไม่ต้องพก น้ำยาซักผ้าไปเลย แค่เราย้อมเอ่อเสร็จแล้วเราซักน้ำเปล่าเนี่ยก็สีมันจะหลุดออกไป ทีละนิดทีละหน่อย มันจะหลุดไปพร้อมกับขี้เหงื่อขี้ไคลของเรา
ครับ
พอขยี้ขยี้บิดแห้งตากแห้ง ผ้าก็กลับมาหอมสะอาดอีกครั้งหนึ่ง มันทำให้เราอยู่ในชีวิตของสมณะได้อย่างประหยัดครับ
อืมอืม
นั้น องค์ความรู้ภูมิความรู้ของผู้เจ้าพวกนี้ ผมไม่อยากให้มันสูญหายไป และถ้าเราไม่ใช้กรรมวิธีอย่างผู้เจ้าตรัสเนี่ยสีจีวรมันจะกระจัดกระจายหลากหลายกันไปเรื่อยๆและหามาตรฐานไม่ได้ แต่ถ้าเราใช้หลักการของผู้เจ้าเราจะไม่ขาดสีย้อมจีวรเพราะคือส่วนของต้นไม้ทั้งหมด รากไม้กิ่งไม้ใบไม้เปลือกไม้ ผลไม้ผู้เจ้าอนุญาตหมดเลย และเราก็เลยทดลองเอาสิ่งเหล่านี้ มาย้อมครับปรากฏว่าได้สีโทนโทนเดียวกันหมดเลยครับ ก็เป็นเรื่องที่แปลกผมก็เลยเน้นว่าขอให้ตามทำตามกรรมวิธีที่ผู้เจ้าบอกเอาไว้และสีออกมาอย่างไรก็เอาอย่างนั้นอย่างนี้ครับผม
ครับครับอันนี้ผมเห็นด้วยนะ <laughs> ตรงเนี้ยคือเป็นที่ตกเถียงของวงการของพระ
ครับ ครับ
ที่เขาไปสร้างกฎอะไรขึ้นมาบางสิ่งบางอย่างก็
ใช่ครับ ครับ
ก็เลยไอ้ตรงเนี้ยไอ้นี่ก็ผมเห็นด้วยกับอาจารย์ก็อยากจะ
ครับ
ออกไปตรงนี้เยอะๆหน่อย
ครับครับ
<laughs> เพราะเป็นปัญหาตกเถียงแล้วทั้งแง่รังเกียจกันเพียงแต่เนี้ยเราห่มสีคำอย่างเนี้ยเข้าไปในหมู่คณะบางที่ก็ไม่ได้ห่มอย่างนี้ก็ตั้งแง่รังเกียจเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ ครับ
เออน้องพระเจ้าไม่ได้นั่นอะไรเรื่องนี้เนี่ยนะ
ครับ
ก็เลยตรงเนี้ยแต่นี่บางเรื่องเกี่ยวกับผู้เจ้าไม่ได้นั่นเอาไว้ไม่ได้บัญญัติไม่ได้พูดไม่ได้แสดงแต่ว่าเป็นธรรมเนียมที่ดีงาม
ครับ ครับ
เออเกี่ยวกับเรื่องของการประเคนใช่ไหม
ครับ
มันอย่างเมืองไทยเราเนี่ยเวลาผู้หญิงมาประเคนพระเราก็ต้องมีผ้ารองใช่ไหม
ครับ ครับ
เออทีนี้ไอ้ที่อื่นๆเนี่ย คือสามารถรับได้ต่อมือได้เลยใช่ไหม
ครับ
เอออย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้ไอ้ธรรมเนียมเนี้ย ก็ก็ก็ดีเหมือนกันนะนี่หนึ่งตีมันมีอาตมาไอ้ผมนี่เจอเนี่ย
ครับ
บางบางโยมพระเจ้าไม่ได้ตรัสเอาไว้
ครับ
ว่าต้องใช้ปงใช้ป้ากับผู้หญิง
ครับ
รับเลยท่านรับเลยท่านอาตมาไม่รับ
ครับ
อาตมาไม่รับไอ้ตรงนี้เออมันก็ธรรมเนียมที่ดีนะอันนี้เขาสำหรับบางท่านอันนี้ไม่ทราบว่าพระอาจารย์มีความเห็นอย่างไรครับ
ครับ ก็คือเรากำลังแยกแยะเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีกับพุทธวจนะไงครับ
อ่าครับคืออันนี้คือสามารถ
เพราะนั้นใช่ครับ
ยืดหยุ่นได้แต่เขาเออเขานิยมกันอย่างนั้นเป็นธรรมเนียมที่ดีนะ
ครับ ครับ
แล้วก็เอออนุวัตไป
ครับ
อย่างนี้ถ้า
ทีนี้ส่วนใหญ่ก็เลยจะไป
ตั้ม
คน คนก็เลยถือธรรมเนียมมากกว่าคำพุทธเจ้าไปละ แต่ถ้าเขาบอกว่าอ้าวได้สองอย่าง เอ่อ โดยตรงก็ได้ตามพุทธเจ้าบอก
ใช่ใช่
แต่อันเนี้ยธรรมเนียมก็แถมไป
โอเค
โดยที่ไม่ลบล้างของพุทธเจ้า
อ่าละ
ก็จะไม่เป็นปัญหาครับ
ไม่เป็นไรใช่ใช่
แต่ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นเริ่มลบล้างของพุทธเจ้าว่าโดยตรงไม่ได้
อ่า ครับ
ทั้งที่พุทธเจ้าตรัสในเรื่องของการให้ของสัตบุรุษเนี่ย
อืมใช่
ว่าคนดีให้ยังไง ให้ด้วยความเคารพ ให้ด้วยความนอบน้อมให้ด้วยมือของตน
ครับครับ
ไม่ให้ของที่เป็นเดน เห็นผลที่พึงมาถึงเราให้
อืม
ในเรื่องของสัตบุรุษในการให้เนี่ยมีเยอะเลยครับ
อ่า อ่าครับ
เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าแล้วในปาฏิโมกข์นะครับ กรณีของการมอบจีวรให้กับภิกขุณี ก็สามารถให้จีวรได้โดยตรง ไม่ต้องมีผ้ามารองรับอะไร ซึ่งอยู่ในปาฏิโมกข์อยู่แล้ว แล้วการที่พระอานนท์มอบอาหารให้กับปริพาชิกา ก็สามารถให้ได้โดยตรง แสดงว่าในครั้งพุทธกาลเนี่ยมีการให้โดยตรงโดยไม่ต้องมีผ้ารองรับอะไร ซึ่งคราวนั้นเนี่ยพระอานนท์ถูกตำหนิในลักษณะของการให้อาหารกับปริพาชิกา ไม่ได้ถูกตำหนิในกรณีของให้โดยตรงมือต่อมือ ส่วนในปาฏิโมกข์เนี่ย ก็เป็นการที่ภิกขุเนี่ย ถูกปรับอาบัติโดยการที่ภิกขุณีนั้นเนี่ยไม่ใช่ญาติ นะครับ นั่นไม่ไม่ใช่เป็นของแลกเปลี่ยนสองกรณี แต่ไม่ได้ถูกปรับอาบัติเพราะว่าให้มือต่อมือ นะครับ ดังนั้นเราเก็บรายละเอียดในในสิกขาบทพวกนี้ครับ แล้วก็มาดูว่าโอ้ ภิกขุในครั้งพุทธกาลเนี่ยสามารถให้ ของกับมาตุคามเนี่ยโดยตรงได้เลยนะครับ ก็เลยคล้ายๆว่าผมก็อยากยืนยันในสิ่งที่ถูกต้องตรงนี้ ส่วนใครจะเลือกใช้ยังไงก็ตามสะดวกอย่างนี้
อ่า ก็ก็ก็
ครับ
คือคือเข้าใจครับตรงนั้นแต่ว่าเออบาง นิยมนะ
ครับ
บางทีเออ ดีเหมือนกันไม่ได้เสียหายอะไรนะ
ครับ
นี่ก็น่าจะเออก็เราก็ไม่ควรที่จะเออไปต่อต้านอะไรเนี่ยนะแต่คงพระอาจารย์ก็ไม่เป็นไรแหละแต่ว่าอาจจะตั้นอื่นๆเอาละอันนี้ก็เอาละเดี๋ยวเผื่อให้โอกาสรูปอื่นบ้างครับเอาละครับอันนี้ก็ผมชื่นชื่นชมนะครับที่ถือหลักเอาไว้เราเดี๋ยวนี้
ครับ ครับครับ ครับ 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 ได้
ไม่รู้จะ เอาอะไรมาเป็นหลักเป็นมาตรฐานเกณฑ์ในการวัดถูกผิดเกี่ยวเรื่องข้อวัดปฏิบัติของพระเรา
ครับ ครับ
อันเมื่อเรายกพุทธพจน์ขึ้นมาเอาพระธรรมวินัยขึ้นมานี่แหละอ๋อนี่แหละเป็นพระของพระเจ้าชัดเลยถาผิดวินัยก็ถือว่าไม่ใช่อย่างนี้
ค้รับ
อันนี้
ครับ
แล้วแม้แต่ว่าพระดีพระไม่ดี ก็เจ้าบ้านนิยมไปคนละอย่างกันเราต้องเอาพระดีของพระเจ้าเลย <laughs> ตามพระธรรมวินัยไม่ใช่นิยมของตัวเองอย่างนี้อันนี้ก็ยังมีเรื่องอะไรที่คลาดเคลื่อนอีกเยอะเลยนะเอาละครับเนี่ยผมขอชื่นเจ้าอาครับแค่นี้ครับ
ใช่ ใช่ครับ ครับ ครับ ก็ที่ชัยภูมิครับ เอาพระไปทำนาครับ มันจะมีธรรมเนียมประเพณีเยอะแยะเลย พอ เอ่อออกพรรษาเสร็จ ชาวบ้านก็บอกเนี่ยจำพรรษามาแล้วเนี่ย ให้อาหารพระเนี่ยต้องมาไถนาตอบแทน แล้วก็ก็ นำพระเนี่ยขึ้นบนเวทีแล้วก็ติดเบอร์หนึ่งสองสามแล้วก็ให้ชาวบ้านจับ ได้เบอร์นี้ก็พระรูปนี้ต้องไปไถนาให้เขาอย่างเงี้ยครับ โอ้โหมันคือมันจะงอก สารพัดเรื่องออกไปอะครับพอเราไม่มีหลักคือพุทธวจนะเนี่ยครับ มันจะเกิดความเสียหายเยอะมากเลยครับ <laughs> นิมนต์ครับ
พระอาจารย์ครับถ้าเกิด
ก็แทรกแทรกเข้ามาสิเดี๋ยวสิ
ถ้าเกิดว่าเราได้จีวรมาใหม่แต่แต่
ครับ
แต่คือเราได้สีอย่างอย่างที่พระอาจารย์
ครับ
ได้ได้ใช้กันเงี้ย
ครับ
แต่เราใช้ผงผงทางวิทยาศาสตร์ย้อมย้อมย้อมได้ไหมครับ
ผงทางวิทยาศาสตร์
สมมติ
เอ่อ
ผงย้อมผ้าที่ที่เขาทำเออ
ผงย้อมผ้า จริงๆมันก็พออนุโลมได้นะครับแต่ปัญหาที่ผมเห็นก็คือมัน สีมันจะแบบว่า เพี้ยนไป มันจะเริ่มไม่ไม่เป็นมาตรฐาน
อืม
นะครับ ก็คือเราจะจัดว่าเป็นของเขียวของตมของดำคล้ำ ก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ
นะครับ
พอดีก็เกิดเกิดคิดอยากจะทำแต่เคยเห็นที่ขั้นตอนในการทำแล้วโอ้โห
ครับ
อาจารย์ครับสุดยอดเลยครับ
ครับ
<laughs> สงสัย <laughs> แต่ถ้าทำแบบว่าลักษณะย้อมอยู่อยู่รูปเดียวครับ
ครับ
ถ้ารูปเดียวทำอย่างนั้นก็โอ้โหพระอาจารย์
จะลำบากเหมือนกัน
ลำบากถ้าเกิดว่ามีโยมสามารถที่ว่าเอ๊ะขนาดนี้สีคล้ายๆท่านพระอาจารย์ที่เขาใช้กันอยู่
ใช่ครับ ครับ ครับ
ย้อมอย่างนี้ได้ไหม
ครับ
กับผมก็เลยลองนึกดูว่าลองมาถามดูถ้าเกิดสมมุตินะครับถ้าเกิดอยู่อย่างเงี้ย
ครับ ครับผมว่า
สามารถอนุโลมได้ไหมครับ
ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทำแม้สักครั้งหนึ่งก็ยังได้ครับ คือทำลายสีสักครั้งหนึ่ง อย่างเงี้ยแล้วครั้งอื่นละเราก็ทำอนุโลมไปอย่างเงี้ยหรืออย่างหลายๆวัดที่ผมเห็นเนี่ยเขาเขาใช้สีวิทยาศาสตร์เป็นพื้นแล้วก็ใช้การ ต้มแก่นขนุนเนี่ยเป็นรองเพราะนั้นเขาเขาไม่เน้นว่าน้ำแก่นขนุนจะเข้มไม่เข้มเขาแค่ แค่สักว่ามีมีแก่น แล้วก็ต้มมาได้น้ำแล้วก็ทำลายสีนิดหนึ่งตามวินัยก็จบละอย่างเงี้ยครับ
ไม่ไม่ไม่
เราก็ยืดหยุ่นได้
ยืดหยุ่นได้ใช่ไหมอ๋อครับครับ
ใช่ครับ ครับ อ่าเดี๋ยวใครรีบใครรีบกลับมา อ่าฮะ เฉพาะใบภาวนา ปัจจัยแยกไปให้ ฆราวาส
อันนี้ถวายเลยครับถวายที่มือถวายที่มือที่มือท่านอาจารย์ที่มือท่านอาจารย์
อ้าวนึกว่าคนเดียวโอ้โหหลายคนเหรอ
ครับเยอะ
อืม
นี่อันนี้มาเป็นหมู่คณะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ่า อ่า
ลอง
อ่า
ลอง
อ่าเชิญเชิญ
อันนี้อะไร อ๋อไม่มี ครับ
อ่ะมีเอาเป็นคำถาม เอ่ออันนี้เป็นคำถามบอกว่าเพื่อความเป็นหนึ่งเดียวให้รัฐ ประกาศใช้พระไตรปิฎกเพียงหนึ่งฉบับจะแก้ปัญหาทางพุทธศาสนาในประเทศไทยได้หรือไม่ เอ่อถ้าประกาศใช้พระไตรปิฎก ก็ยังไม่ได้ครับเพราะว่าในพระไตรปิฎกมีคำแต่งใหม่อยู่ในนั้น มัน มันต้องประกาศพุทธวจนะเลยว่าต้องพุทธวจนะที่อยู่ในพระไตรปิฎกนะโอเค นะครับคือพระไตรปิฎกหนึ่งฉบับที่เป็นมาตรฐานและขอเป็นพุทธวจนะที่อยู่ในพระไตรปิฎกฉบับนี้เนี่ยอย่างเงี้ยครับต้องลงไปอย่างนี้ ถึงจะได้ เพราะว่าคำในพระไตรปิฎกยังขัดแย้งกันเองเลย เพราะในพระไตรปิฎกอรรถกถาเนี่ยก็ขัดกับพุทธวจนะอยู่แล้ว อย่างในพระไตรปิฎกของฉบับหนึ่ง อรรถกถาเนี่ย บอกว่าลดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์เนี่ยทำได้โดยผู้เจ้าเนี่ยให้พระอานนท์เอาบาตรไปทำน้ำมนต์ประพรมไปแต่พุทธวจนะอีกสิบสามพระสูตรบอกห้ามทำดังนั้นตัวพระไตรปิฎกก็ขัดแย้งกันเอง ไม่มาตรฐานเพราะว่าเป็นคำแต่งใหม่ นั้นถ้าเราบอกว่าเอาพระไตรปิฎกเป็นมาตรฐานเนี่ยมัน มันเสร็จเลยเพราะพระเจ้าให้เอาคำของท่านเป็นมาตรฐานอย่างเงี้ยครับ <laughs> นั้นอันนี้ก็คงจะพอเข้าใจ อย่างอื่นมีไหมครับคำถามเชิญ ขอไมค์ไมค์ให้ ครับ อ่า มีเวลามาที่วัดใช่ไหมครับได้ครับนิมนต์ตามสบาย ครับ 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 อ๋อ ครับ ครับได้ครับก็ก็มีมีภิกขุมาเรื่อยๆครับไม่มีปัญหาอะไรครับ เชิญครับ ห่มผ้าตอนบิณฑบาตทำไมนะครับ ให้พรตอนบิณฑบาต
ผิดไหมครับผม
ผิดไหม ก็คือคือผู้เจ้าไม่เคยบัญญัติเรื่อง พุทธานุญาตการ ให้พรขณะบิณฑบาตนะครับ ว่าวัดในวัตระในการบิณฑบาตเนี่ยในวัดสิบสี่เราดูแล้วก็ไม่มีเลยนะครับ แล้วผู้เจ้าตรัสบอกภิกขุทั้งหลายเรากล่าวการอนุโมทนาในที่ฉัน นะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ของภิกขุผู้เถระ นะครับพอบัญญัติมาสองอันภิกขุอนุเถระก็กลับไปหมด มีกรณีของพระสารีบุตรเดินกลับมาคนเดียวก็ผู้เจ้าถามทำไมมาคนเดียวล่ะ บอกอนุเถระกลับหมดเลยก็บัญญัติเพิ่มว่าที่เหลือเนี่ยให้คอยก่อน พอบัญญัติว่าให้คอยก็คอยจริงๆ นะครับอุจจาระปัสสาวะราดก็ ไม่กล้าไป ก็บัญญัติเพิ่มอีกว่าถ้ามีกิจจำเป็นเนี่ยให้บอกภิกขุที่นั่งในลำดับแล้วหลีกไปได้ ดังนั้นการบัญญัติเรื่องการอนุโมทนาเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวครับมีมามากมายนะครับ แล้วก็ให้ทำในที่ฉันหรือในพระไตรปิฎกบางฉบับก็จะบอกในโรงฉันนะครับซึ่งไม่มีที่ ในการโคจรบิณฑบาต เพราะนั้นในการบิณฑบาตก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไป กล่าวอนุโมทนาครับเพราะด้วยเหตุตรงนี้ อือฮึ ก็จริง ครับครับครับ ครับ
พอดีผมก็ทำอยู่สองกลุ่ม
อ๋อครับ
กลุ่มที่กลุ่มที่ไม่ยอมขอผมสักนิดนี่อีกกลุ่มหนึ่งบอกไม่เป็นไรเพราะเขาเข้าใจแล้ว
ครับ ครับ
แต่กลุ่มกลุ่มเนี่ยกลุ่มนี้เขาบอก เขาก็ทำตามผมหลายอย่างนะ
ครับ
อย่างเช่นกรณีบอก ขวดน้ำไม่ต้องแล้วนะอะไรแล้วนะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอธิบายฟังเขาเข้าใจแต่บอกเขาขอไว้สักอย่าง
ครับ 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 ครับ
<laughs> หนักใจอีกว่าอาจารย์
กลายเป็นกลายเป็นภิกขุต้องหนักใจเพราะญาติโยมญาติโยมขอบอกแหมขอให้ให้พรสักหน่อยได้ไหม
แบบว่า
ใช่ไหม อันเนี้ยเราต้อง
มีกลุ่มที่เข้าใจกับกลุ่มที่ไม่เข้าใจแต่กลุ่มที่เข้าใจเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เขา ปฏิบัติตามเราหมดทุกอย่างแต่มันเหลืออยู่นิดเดียว
เนี่ยความที่เขาไม่หยั่งลงมั่นกับพระพุทธเจ้า
อืม
จริงๆแล้วพระเจ้าพูดซ้ายจะต้องซ้ายขวาจะต้องขวา ภิกขุที่เป็นอริยะเนี่ยพระเจ้าบอกเลยว่าแม้ตถาคตจะก้าวลงไปในหล่มโคลนเนี่ยเขาจะก้าวตามไม่มีข้อสงสัยเลยเขาจะไม่เชื่อว่าพระเจ้าบัญญัติผิด นะ อันเนี้ยความที่ศรัทธาสัมปทาเขามีไม่เต็มเขาก็จะเอาความเห็นเขาใช่ไหมครับ นั้นตรงนี้เราก็ค่อยๆสร้างให้ให้เขามีศรัทธาในพระพุทธเจ้า แล้วเราไปดูตัวอย่างอีกขนาดที่กรณีของพายะ เดินมาเราจะขอ ฟังธรรมพุทธเจ้าขณะที่พุทธเจ้าบิณฑบาตพุทธเจ้ายังปฏิเสธเลย นะบอกเรากำลังบิณฑบาตแล้วก็ไปต่อเลย ก็มาขอครั้งที่สองขอครั้งที่สามอีกก็จะบอกอย่างเงี้ยเรากำลังบิณฑบาตไม่ไม่ไม่ จนกระทั่งครั้งที่สี่เนี่ยพุทธเจ้าถึงอ่ะ ให้ เพราะดูแล้วก็ท่านก็คงจะทราบแล้วไอ้นี่เดี๋ยวคงตายแน่นอนนะครับ ก็เลยให้ธรรมะไปอย่างเงี้ย นั้นดูแม้แต่ วัตละของพระศาสดาเองท่านก็บิณฑบาตท่านก็ไม่ไม่สนใจอะไร รับบิณฑบาตอย่างเดียวครับ
ถ้าภิกขุนะครับพระอาจารย์คือ
ครับ
สมมุติว่าถ้าเวลาเนี่ย มันจะมีเรื่องอื่นที่ทำอย่างที่บอกว่าภิกษุทำอยู่แค่เดินจงกรมกับนั่งสมาธิใช่ไหมครับเวลาฉัน
ครับเดินจงกรมนั่งสมาธิครับ
แล้วมันจะมีเรื่องภารกิจบางอย่างที่จะต้องทำแต่วันหนึ่งเนี่ยไม่ทิ้งไม่ทิ้งอานาปานสติคือนั่งวิปัสสนากับเดินจงกรม
ได้ได้สิครับ
ได้
เพราะเพราะอันนั้นคือชาคริยานุโยคครับคือทำเต็มที่ คือคืออันนั้นคือทำไม่ใช่วินัย ถ้าถ้าถ้าอาจารย์ไม่ไม่ทำครบตรงนั้นไม่ได้ผิดวินัยอะไรไม่ไม่เหมือนวินัยว่าจะต้องถูกปรับอาบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิไม่ครบสิบหกชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยไม่ไม่ผิดอะไรครับ ครับ
พอดีผมก็นั่งไม่ค่อยได้นาน เคยว่าตั้งใจกะสักสี่ห้าชั่วโมงไม่เกินชั่วโมงครึ่งอะไปไม่เป็นแล้วครับ
ครับ โอ้โหหรูแล้วครับแหมสี่ห้าชั่วโมงนั่ง